สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบเรานะครับช่องอะไรพี่
Endure นะครับ วันนี้นะครับ พวกเราจะทำกระดูกแหนมหมูครับ
แหนมกระดูกหมูครับ
โทษที
แหนม
แหนม
ไม่ใช่
กระดูกหมู
โอเค
ถูกแล้ว
<laughs>
ถูกแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอเค
แหนมกระดูกหมู
วันนี้เราจะมาทำแหนมกระดูกหมูนะครับ
ได้เรามาดูวิธีการทำกันว่า มันง่ายแค่ไหน
ใช่ก็คือวัตถุดิบคงไม่เยอะเนาะตอนนี้เราอยู่บนรถกันนะครับกำลังเดินทางไปแมคโครภาคกระแส
แพร่กระแส
แม่ครับอาโอ้
เหี้ยแม่งเสพ
ก็คือมันใกล้พวกเรานะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าแหนมกระดูกหมูทำยังไงก็คือไปรับชมกันเลยครับ ตอนนี้เราขอไปซื้อ วัตถุดิบก่อนกันนะครับ
วัตถุดิบ
แม่
ที่จริงเราเอาหมูสดเนี่ยหนีบจักรแล้คนขาย แค่นี้ก็เปรี้ยวแล้วไป
นี่นะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ มาแคทครับแมคโครครับแพร่กษา
เล่นเองด้วยเหี้ย
เปิดใหม่เอี่ยมอ่องครับ อันนี้เรามาครั้งแรกครับ เปิดซิงเลยครับ เปิดซิงลุงยามจุดดำนะโทษที
อันนี้เราก็ซื้อกระดูกหมูอ่อนมานะครับ ซื้อมาแค่พอกินพออันนี้เราจะ โชว์ขั้นตอนการ หมัก ก่อนอื่นเราก็หั่นก่อนเลยครับ หั่นชิ้นพอดีคำนะครับก็ปากเล็กปากใหญ่ก็แล้วแต่ความชอบ บ้านผมปากใหญ่มีเสียงเก้าอี้แอดด้วยเท่ไหม ยังไม่จบ ยัง ไอ้อ๊อฟ
เฮ้ย
อันนี้เราก็จะเห็นนะครับว่ามันเป็นกระดูกอ่อนเนี่ยก็จะให้รสสัมผัสที่แบบต่างจากเนื้อหมูทั่วไปก็มีกรุบๆบ้าง สำหรับ คอกินเหล้านี่ก็น่าจะชอบ ยังไงก็ต้องชอบ
เราถ้าคอเบียร์ได้ไหมครับ
คอเบียร์นี่ก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับ แล้ว ยิงมาแบบนี้นี่ผมไปไม่ถูกเลยครับ
เขาเรียกว่ายิงมั่วครับ
ยิงมาอย่างนี้ผมไปไม่ถูกเลยนะครับ นี่นะพอหั่นได้แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนจบ เดี๋ยวหยุดก่อนขี้เกียจอัด หยุดสีสัตว์ พอเราหั่นหมูไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เอากระเทียมมาก่อนเลย รูดมา ผมตำกระเทียมจีนสัก 5-6 กีบแต่ว่าถ้ากระเทียมไทยก็สักกำมือนึงแหละ ประมาณนั้นเอาเป็นว่าผมจะไม่บอกสัดส่วนเยอะเพราะว่า มันหมักแบบคร่าวๆมีกระเทียม แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวนี้ผมจะใช้ครึ่งห่อ ข้าวเหนียวใช้ครึ่งห่อ
ครึ่งห่อของ5 บาทอะเนาะ
ใช่ครึ่งห่อ5 บาท แล้วตอนนี้เราก็หยำเลย
ไม่ต้องเยอะมาก
แต่ความเป็นจริงข้าวเหนียวเขาควรจะ แบบใส่น้ำนิดนึงนะแต่ว่าผมขี้เกียจอันนี้ก็ขี้เกียจเหมือนกัน เพราะว่าหมูความเป็นจริงแล้วมันต้องล้างแต่ว่านี้ผมหมักเลยเพราะว่าทำไมถึงหมักเลยเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณทำแหนมน่ะแล้วคุณล้างหมูแล้วคุณซับหมูไม่แห้งเนี่ย หมูมันจะเขาเรียกอะไรมันจะเขียวมันจะคือมันต้องแห้งอะว่าง่ายๆผมก็เลยตัดขั้นตอนการล้างออกไปเลยก็คือหมักแบบนี้ไปเลยเพราะตอนสุดท้ายแล้ว พอมันเป็นแหนมเราก็ทอดอยู่ดีเรามันเจอความร้อนอยู่ดีก็จบขั้นตอนเลย ทีเดียวง่ายๆที่สำคัญที่สุด ที่ไม่แพ้กันเลยนะกับการใส่ข้าวเหนียวกับใส่กระเทียมเนี่ยคือเกลือ เกลือนี้ก็ต้องถึงนะครับถ้ามันเค็มไม่พอเนี่ย ของพวกหมักของพวกดองอะไรพวกนี้ถ้ามันเค็มไม่พอ มันจะเขียว นี่ครับเราก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะรู้สึกว่าเอ้ยทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จครับ อันนี้เราก็ขยำเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมว่า มันเข้าที่เรียบร้อยแล้วเราก็เก็บใส่ถุงนะครับ ขั้นตอนการเก็บเนี่ยเขาบอกว่าเขาใครก็ไม่รู้นะแต่สูตรบอกว่า ให้ใส่ ถุงให้เรียบร้อยแล้วก็ไล่อากาศให้น้อยที่สุด แล้วก็มัดให้แน่นที่สุด อย่าให้แบบมีอากาศแทรกเข้าไปได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทิ้งไว้ในห้องอุณหภูมิ แบบห้องอุณหภูมิหมายความว่าก็คือทิ้งไว้ข้างนอกอะไม่เข้าตู้เย็นอะ ทิ้งไว้สัก2 วัน 3 วันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนที่ชอบเปรี้ยวมากผมแนะนำเป็น3 วันแต่ยังไม่เคยเห็น ในสูตรเขาเขียนว่า4 วันนะผมว่าแม็กซิมัมมันน่าจะแค่3 วันเท่านั้นแหละ แต่ถ้าอยากเร็วก็ แนบจักรแลตากล้องได้
ทุเรศ
รับรองจักรแลตากล้องนี่คัดสรรมาอย่างดี
สงสารไอ้ออฟมันมึงก็ไปแซวมันเนาะ
อ๋อโทษโทษโทษ
ผมดูดี
ไอ้ออฟมึงอย่าเพิ่งภาพไม่นิ่งถือดีๆก่อน
ผมมีคำถามครับ
ว่าไง
แล้วถ้าเราอยากเปรี้ยวพี่
อยาก
มันไม่ใส่น้ำส้มสายชูไปเลยอ่ะ
ไม่ได้ครับมันไม่ใช่การหมักดองครับ
นี่เป็นไงคิด
นี่เป็นการหมักดองจากแป้งกับ
อืม
กระเทียมเท่านั้น นี่นะครับพอเรารู้สึกว่าเอ้ยมันแน่นแล้วเราก็ไล่อากาศออก
ไป
ไล่เสร็จหมุนหมุนนะครับหมุนหมุน หมุนให้เปี้ยเลยนะหมุนให้เปี้ยเลยนะ แล้วก็มัด มัดเสร็จปั๊บ เราปิดเลยครับ สัตว์ลำบากเหลือเกินนิ้วก็โคตรใหญ่เลย
เหมือนคนถ่ายใช่ไหมครับ
เหมือนคนถ่ายเลยนี่ เสร็จแล้วครับ อย่างเงี้ย วางไว้ที่ข้างนอกเนี่ยไม่เข้าตู้เย็นเนี่ยแต่ว่าไม่ต้องโดนแดดโดนอะไรนะคือแค่วางไว้ที่ข้างนอกอย่างเงี้ย2 วัน 3 วันถ้า3 วันชอบเปรี้ยวเยอะ3 วันแต่ว่าถ้าธรรมดาธรรมดาง่ายๆ2 วันไป พอแล้วสัตว์ ตะกี้แฟชั่นวิปริตครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราหมักเอาไว้ นี่เรานั่งรอถึง2 วันเลยนะ
แต่ใส่ชุดเดิม
ใส่ชุดเดิม อันนี้เป็นมายากลครับเราได้ทำเอาไว้แล้ว2 วัน ให้เดี๋ยว2 วันครึ่งอันนี้2 วันครึ่ง ถ้าสำหรับคนที่ทำเสร็จแล้วแล้วอยากจะให้มันหยุดเปรี้ยวอ่ะคือการเข้าตู้เย็นหรือเข้าห้องฟรีซ อันนี้ผมเข้าตู้เย็นธรรมดาเพราะรู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะต้องเป็นวันที่ถ่ายคือถ้าคนที่ทำตามนะครับไม่ต้องตกใจนะถ้ามันมีแบบมีน้ำหรือว่ามีฟองอากาศผุดๆขึ้นมาอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมันอยู่แล้วเพราะมันดองตัวเองมันหมักตัวเอง ทีนี้เสร็จแล้วเหลือขั้นตอนอย่างเดียวคือเอาไปทอดครับ ไปครับ นี่นะครับพอเราทำแหนมได้ที่แล้ว เราก็ บิมาในส่วนที่เราอยากจะกินกินแค่ไหนบิแค่นั้น
เราจะกินแค่ไหนก็ทอดแค่นั้นที่เหลือก็เข้าช่อง
เก็บใส่ตู้เย็นได้
ครับผมเรียกช่องอะไรนะเมส
ช่องฟรีซเลยครับ
เข้าช่องฟรีซเลยครับผมพูดช่องฟรีซนี่เป็นจะฟิตอย่างเดียว <laughs> เข้าช่องฟรีซ
ช่องฟรีซ ทุกอย่างในการทำเนี่ยเห็นหน้าหมูเห็นหน้าสีแดงชมพูเลย ซูมเลยลองซูมครับลองซูม ทุกอย่างในการทำให้มันสุกนะ จะต้องใช้ไฟอ่อนนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวข้าวแล้วก็กระเทียมมันก็จะไหม้ด้วย
ก็คือมันจะไหม้ก่อนแต่ว่าข้างในยังไม่สุก ก็เลยต้องใช้ไฟอ่อน
ทุกอย่างใช้ไฟอ่อนหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำอ้วนไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวนะว่า แบบติดกระทะแล้วจะมีปัญหาไหมมันติดกระทะอยู่แล้วพวกข้าวเหนียว กระเทียมอะไรเงี้ยไงก็ติดกระทะ
มันเลี่ยงไม่ได้
ใช่มันเลี่ยงไม่ได้ทำใจ
ทำใจครับ
เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วมาดูกัน
โอเคครับ
คือหลายคน ที่ลองทำตามผมนะก็คือ หมูที่ทอดอ่ะมันจะแบบสีชมพูละเลื่อละเลื่อ อย่างเงี้ย
โอเคมี
เนี่ยมันจะสีชมพูละเลื่อละเลื่อ ต่อให้แบบมันสุกแล้วมันก็ยังเป็นสีนี้อยู่นะคือเข้าใจจงเข้าใจว่ามันเป็นแหนมสีมันจะเป็นสีเนี้ย ก็คือต่อให้คุณทำมันสุกแค่ไหนมันก็จะเป็นสีเนี้ยอย่าคิดว่ามันไม่สุกมันคือมันสุกแล้วแต่ขอให้มันสีแบบ น้ำตาลกว่านี้หน่อยแค่นั้นเองก็กินได้แล้ว เดี๋ยวนี้ผมจะทอดต่อไป พอแล้ว นี่พอทอดได้ที่แล้ว ผมเอาพวกข้าวเหนียวกับกระเทียมออกไปบางส่วนละ หน้าตาก็จะแบบนี้
เกรียมๆหน่อยนะครับ สีสันนี้แบบ
แม็ก
น่ารับประทานมากเลยนะครับท่านผู้ชม
แรกนะ
ไป
ไปดิ อันนี้เราก็ทำแหนมกระดูกหมูอ่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหน้าตาเป็นไงครับสวยมาก
เกรียมๆเลยครับ
นี่ สวยๆหอมๆนี่นั่งกลิ่นนี่นั่งอยู่นี่ยังได้กลิ่นอยู่เลยนะ
ไม่อยากจะเชื่อแต่มันคือเรื่องจริง
ใช่ นี่ไปซื้อเซเว่นมาล้อเล่น
เฮ้ยไม่ซื้อ
อันนี้ของแท้เลยครับ2 วันที่หมักมารสชาติยังไม่ได้ชิมแต่กลิ่นเนี่ยได้ ควรจะกินคู่กับโหระพาพริกสดหรือผักอะไรก็ได้ครับพวกขิงหรือว่า ถั่วลิสงเนี่ยรับรองเข้ากันมากแน่นอน อันนี้เคยกินกับถั่วลิสงยังครับ
ใช่ ไม่เคย
อันนี้เป็นครั้งแรก
ส่วนใหญ่ก็กินแต่กะหล่ำปีพริก
กับขิงพริก
ใช่ครับ
กะหล่ำปีขิงพริก
ไอ้ผู้แซ่บ โธ่
ส่วนน้องอีกคนนึงก็คือเป็นตากล้องอยู่ตอนนี้ก็คือรอจนกว่าบ้านผมจะรีโนเวทเสร็จถึงจะได้สตูดิโอใหม่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ ชิมกันเลยครับ
ได้ครับอันนี้คือการชิมนะครับ เอา มือเลยเหรอ
มือเลย
เพราะเราแบบทุเรศอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
นี่เราสายนี้
นี่ชิ้นนี้เลยครับ นี่ครับ เกรียมๆครับ
อืม
อื้อหือเห็นแล้วหิวเลยครับ
กระหล่ำต้องมา
แหนมแล้ว ข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวมา
กระหล่ำ ข้าวเหนียว
พริกหน่อยพริกหน่อย
พริก
เดี๋ยว อ้าปากอ้าปาก ถั่วหน่อยถั่วหน่อย
รู้สึกเครื่องเยอะต้องเติมหมู
จืดไป เห็นไหมกินถั่วลิสงแล้วแม่งโคตรแบบ โคตรใช่อ่ะ
ขอเวลาครับ
เดี๋ยวตาผมสอยก่อน โหนี่ทอดกันเป็นแพนะที่มันติดกันเป็นแพนี่เพราะว่าข้าวเหนียวมันแบบ มันเชื่อมนะมันเชื่อมกัน ผมบอกเลยว่า รสชาติเนี่ย กลิ่นแหนมขึ้น ของผมใช้2 วันครึ่งคือเปรี้ยวกำลังแบบเหมือนที่ซื้อขายซื้อกินกันเลยคืออร่อยแบบนั้นเลย เดี๋ยวผมขอ เครื่องเคียงอะครับ ต้องกินขิงจริงนะ ตัดเลี่ยนอย่างดีผมกินพริกทั้งเม็ดเลย ใช่ใช่ เนี่ยรสชาติที่ใช่เลยมีอะไรพูดไหม
ผมสำหรับตัวผมนะครับผมคิดว่ากิน แหนมเนี้ยกับพริก
อืม
สำหรับผมแค่สองอย่างก็พอแล้ว
อืม
เพราะมันหอม หอมจริงๆแล้วก็คือมันเปรี้ยวกำลังดีอ่ะ
อืม
แต่แบบบางร้านบางทีกินแล้วมันก็
เปรี้ยวไม่สุด
เออมันแบบไม่เปรี้ยวอ่ะมันแค่รู้ว่าเป็นแหนมแต่มันไม่เปรี้ยว
แค่กลิ่นเฉย
ใช่แต่อันนี้แม่ขาสูตรมา ไม่อยากจะเชื่อว่ามันง่ายแล้วคือรสชาติมันดี ไม่อยากจะเชื่อจริงๆครับ
นี่คือทำครั้งเดียวไม่ได้ test เลยนะวัดดวงเลยวันนี้เทปเนี้ย
ใช่ครับ
วัดดวงแต่ดันอร่อยจริงๆ ตอนแรกที่ผมพูดไปต้นคลิปว่า2 วัน เปรี้ยวเปรี้ยวน้อย3 วันเปรี้ยวมากอ่ะ ผมคิดว่าถ้าอยากพอดีพอดีเอาแบบทั่วไปที่เขาขายกันอ่ะ2 วันครึ่ง2 วันครึ่งยังไงก็รสชาติดีเลยผมว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากได้กระดูกอ่อนหรือซี่โครงหรือเนื้ออย่างเดียว แล้วแต่คุณเลยแต่ว่าสูตรเนี้ย ผมคร่าวๆก็คือกระเทียมข้าวเหนียวเนี่ย ขอให้มันแบบไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากเกินไปเอาแบบคลุกไงก็เจออะแค่นั้นเอง
แต่ผมคิดว่าเนี่ย รสชาติเนี้ยกำลังดีเลย แต่ผมแนะนำนะสำหรับตัวผมผมว่าเป็นกระดูกอ่อนดีกว่า
เคี้ยวมันเคี้ยวมัน
ผมเคี้ยวมันมีความกรึบกรึบ ผมว่าถ้าเป็นซี่โครงหมูอะไรไปไว้ทอดแบบกระเทียมดีกว่าเนาะใช่ไหม
ไปแบบประเภทพวกนั้นดีกว่าอันนี้อร่อยรับรองว่า
มันจะเข้ากว่า
คอดื่มอะไรเนี่ยชอบแน่นอนหรือว่าจะกินเล่นกับที่บ้านอะไรเงี้ยชอบรับรองอร่อยครับ พร้อมไหมครับ
10 คะแนนเต็มครับ
10 คะแนนเต็มครับเดี๋ยวกล้องฝั่งนู้นต้องเป็นฝั่งนี้ดิ10 คะแนนเต็มครับ
เดี๋ยวอ่ะเงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่10 คะแนนเต็มครับ
ถูกแล้ว
โอเค
ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ครับ
แต่เพิ่งครับ นี่ไม่ได้เล่นนาน
และอย่าลืมครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ
กด subscribe ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย เฮียกูชักกะจี ไอ้เหี้ย